โอเคนะคะแล้วก็สำหรับคุณครูท่านไหนนะคะที่อยากจะดูย้อนหลังเนาะฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่าครูติ๊กติวสอบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแปะลิงก์แป๊บหนึ่งนะคะโทรศัพท์รวนมากนะคะใช้งานหนักมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแปะลิงก์ให้ครูสักครู่หนึ่งเนาะ โหครูขึ้นไวมาก85คนแล้วขอบคุณมากๆ99แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บเรียบร้อยนะคะสำหรับคุณครูท่านไหนนะคะที่อยากจะดูย้อนหลังนะคะทุกคลิปการติวของครูติ๊กนะคะก็จะไปรวมอยู่ในช่อง YouTube นะคะซึ่งตอนนี้นะคะคุณครูก็น่าจะถึงเกือบถึง 10,000 ซับแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆช่องทางนะคะในการติดตามนะคะครูติ๊กนะคะซึ่งนะคะครูติ๊กก็จะใช้ช่องทางในการส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่น้องคนสอบครูเนาะ2ช่องทางด้วยกันนะคะก็จะเป็นในเพจสานฝันฉันอยากเป็นครูบายครูติ๊กติวสอบแล้วก็ในช่อง YouTube นะคะสำหรับครูท่านไหนนะคะที่มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะคะเกี่ยวกับ การสอบนะคะก็สามารถที่จะ inbox ในเพจหาครูติ๊กได้เลยนะคะหรือว่าคุณครูท่านไหนนะคะที่ ถนัดในช่องของ LINE เนาะครูติ๊กก็ขออนุญาตนะคะ ให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ LINE อยู่ไหนเนาะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเผื่อคุณครูในช่องทาง YouTube นะคะที่อยากจะติดต่อครูติ๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบถามอะไรก็ตามใดๆก็ตามแต่นะคะทักมาหยอกทักมาบอกได้นะคะก็ในช่องทาง LINE นะสามารถติดต่อกันได้เลยนะคะพูดคุยครูติ๊กเป็นคนตอบเองนะคะในทุกช่องทางนะคะในทุกช่องทางหลายคนบางคนทักมาครูติ๊กตัวจริงไหมคะนะคะตัวจริงนะคะตัวจริงค่ะนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่ไม่ลืมปิดไมค์เนาะนะคะเพราะว่าแชทเอานะคะโอเคนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะครูติ๊กจะพาครูทุกท่านนะคะมาตะลุยข้อสอบนะคะในส่วนของพรบมาตรฐานทางจริยธรรมนะซึ่งพรบนี้เราบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นพรบน้องใหม่นะคะเพราะว่ามีการบังคับใช้เมื่อปี 62 นะคะเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะดังนั้นสำหรับพรบนี้นะคะก็จะออกประมาณ 5-7 ข้อเท่านั้นนะคะในการออกข้อสอบ 5-7 ข้อเยอะไหมครูติ๊กก็มองว่าเยอะอยู่นะคะดังนั้นนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางในการออกเนี่ยในการสอบกพ.เขาเคยเอาข้อสอบในเรื่องนี้ไปออกนะคะดังนั้นเขามีวิธีการออกยังไงซึ่งวันนี้ได้รวบรวมมาเป็นข้อสอบจริงทั้งสิ้นดังนั้นฝากคุณครูทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแสดงความสามารถกันได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเพื่อนจะแอบมาเห็นหรือเปล่านะคะหรือว่าตอบผิดแล้วอายเพื่อนไม่ต้องเลยนะขอให้ยึดตัวเองเป็นสำคัญไม่ต้องแคร์คนรอบข้างเลยนะคะว่าเฮ้ยเผื่อเพื่อนแอบมาเห็นหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะคะให้ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะให้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อกลางในการส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่น้องคนสอบครูแล้วกันนะคะสำหรับในข้อที่1ของเรานะคะคุณครูคะพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมปีพ.ศ. 2562 มีผลบังคับใช้เมื่อใดค่ะครูคะในข้อที่1ค่ะครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลย สำหรับการติวเนื้อหานะคะคุณครูคะในช่องทางเพจครูติ๊กจะไม่ได้ติวเนื้อหาแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วดังนั้นเนื้อหาให้ครูไปอ่านครูติ๊กจะใช้ข้อสอบนำแล้วอธิบายเพิ่มเติมถ้ามีประเด็นไหนที่ครูไม่เคลียร์หรือครูไม่เข้าใจครูสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวครูติ๊กจะตอบให้นะคะว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะนะคะก็จะให้กับคุณครูทุกท่านเนาะนะคะ ถ้าครูติ๊กพูดเร็วเกินไปก็แจ้งได้นะคะจวดมากนะคะ <laughs> อ่ะสำหรับข้อนี้นะคะพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะคะเขาก็จะให้ไว้วันที่ 15 เมษายน ปี 62 นะคะแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 16 เมษายน ปี 62 และมีผลบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศเลยนะคะก็คือในวันที่ 17 เมษายน ปี 62 นะคะดังนั้นข้อนี้นะคะก็ตอบอะไรคะตอบช้อยข้อขอไข่นั่นเองครูติ๊กคะแล้ววันที่จะออกไหมคะไม่ออกค่ะไม่ออกแน่นอนค่ะวันที่ไม่ออกค่ะแล้วเอามาให้ตอบทำไมคะนะคะก็เป็นการทบทวนนะคะเป็นการทบทวนเนื้อหาให้กับคุณครูเนาะนะคะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูคะนิยามศัพท์ครูติ๊กบอกเลยว่านิยามศัพท์มาทุกปีนะคะในส่วนของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการศึกษาหรือข้าราชการที่ดีนะคะนิยามศัพท์หนีไม่พ้นค่ะอย่างน้อยก็ 1-2 ข้อแหละใน 1 ปีแต่ครูติ๊กคะแล้วครูติ๊กรู้ไหมคะว่ามันจะออกคำไหนคะมันเยอะมากเลยค่ะไม่รู้ค่ะถ้ารู้นี่ ไปออกข้อสอบแล้วนะคะอ่ะก็เป็นหมอดูเนาะถ้ารู้นี่เป็นหมอดูแล้วนะคะ <laughs> ไม่ติวแล้วค่ะดูดวงนะคะอ่ะครูคะหน่วยงานของรัฐไม่หมายความรวมถึงข้อใดในข้อที่2ค่ะครูได้คำตอบครูคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหน่วยงานของรัฐเน้นๆค่ะ1คะแนนนะคะครูติ๊กเชื่อว่าออกข้อสอบแน่นอน สำหรับในข้อที่2หน่วยงานของรัฐนะคะตามพรบมาตรฐานทางจริยธรรมเขาบอกว่าเป็นกระทรวงทบวงกรมหรือว่าราชการอย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรมนะคะรวมถึงราชการท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจนะคะแต่ว่า ไม่รวมถึงนะคะ ธุรการของรัฐสภาหรือว่าองค์กรอิสระองค์กรอิสระคืออะไรคะครูติ๊กก็พวกกกต.นั่นแหละค่ะนะคะที่มีอิสระในการปฏิบัติงานนะคะดังนั้นในข้อนี้นะคะไม่ รวมถึง องค์กรอิสระตอบช้อยข้อขอไข่นะคะก็จะเป็นพวกปปช.นะคะพวกกกต.พวกนี้นะคะที่มีอิสระในการทำงานเนาะนะคะต่อไปค่ะใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ครูคะถ้าถามหาคนรักษาการในข้าราชการที่ดีตอบใครคะตอบใครคะพ่อรักส้มค่ะ <laughs> ตอบอะไรคะตอบอะไรคะคุณครูคะในข้อที่3ค่ะตอบอะไรคะ ใบค่ะพ่อรักส้มค่ะนะ ส้มรักพ่อพ่อก็รักส้มค่ะตอบมาค่ะข้อ3ใครตอบผิดนะคะจะให้หอมแก้มพ่อรักส้มนะคะ <laughs> อ่ะข้อนี้ตอบอะไรคะในข้อที่3ค่ะ ย้อนหลังนะคะตอนนี้ดูคลิปครูติ๊กติววิชาการศึกษาโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะยอดใน YouTube ตอนนี้พุ่งกระฉูดมากนะคะแบบแต่ก่อนเนี่ยคุณครูเชื่อไหมคะตอนครูติ๊กทำคลิปใหม่ๆอ่ะ ผ่านไป3เดือนคนยังดูไม่ถึง100นะคะตอนนี้ผ่านไปแค่1วันคนดูแบบโอ้โหหลักพันหลักหมื่นแล้วนะคะต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับข้อนี้พ่อรักส้มค่ะตอบอะไรคะนายกรัฐมนตรีค่ะนะคะโอเคเนาะนะคะต่อไปค่ะคุณครูคะไปดูต่อในข้อที่4ค่ะสำหรับข้อที่4ค่ะเขาถามว่า ข้อใดไม่ได้กำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรมตามพรบนี้ค่ะครูคะในข้อที่4ค่ะครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะเขาก็จะ บอกว่าหลักเกณฑ์การปฏิบัติเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด7ข้อนะคะ7ข้อนี้ครูติ๊กคะหนูต้องท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยไหมคะครูคะถ้าใครติวกับครูติ๊กครูติ๊กบอกเลยว่าไม่เคยให้ท่องแบบกำปั้นทุบดินนะคะแต่ว่าการอ่านหนังสือที่ดีจะต้องมี keyword คำดังนั้นใครที่ติวกับครูติ๊กเนี่ยจะต้องมี keyword คำในการจำเพราะแน่นอนว่าเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะคะถ้าครูไปจำทั้งหมดเป็นไงคะตายค่ะนะคะคือแบบเวลาครูอ่านหนังสืออยู่ด้านนอกอ่ะครูอาจจะจำได้แต่พอไปเข้าห้องสอบคุณครูคะมันกดดันและมันรีบมันลนดังนั้นถ้าครูจำแบบ ยาวเฟื้อยเลยครูติ๊กเชื่อว่าคุณครูจะลืมในวันทำข้อสอบแต่ถ้าครูใช้ keyword คำในการจำครูจะทำข้อสอบได้นะเพราะว่าครูติ๊กใช้เทคนิคเหล่านี้ในห้องสอบจริงดังนั้นทุกเทคนิคทุกวิธีการที่ให้ไปคือสิ่งที่ใช้ได้จริงนะคะดังนั้นในข้อที่4ค่ะใครได้คำตอบคอมเมนต์มาเลยเนาะ สำหรับในข้อที่4นะคะคุณครูคะมาตรฐานทางจริยธรรมมีอยู่7ข้อค่ะมันซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีค่ะมันซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีมันคืออะไรคะครูติ๊กคะนะคะมันก็คือการยึดมั่นในสถาบันนะคะได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะซื่อคือซื่อสัตย์สุจริตค่ะซื่อสัตย์สุจริตนะคะ มั่นซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีค่ะตัดคืออะไรคะครูติ๊กคะการตัดสินใจค่ะรวมคืออะไรคะครูติ๊กคะนะคะรวมก็คือคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมนะคะฤทธิ์ก็คือมุ่งผลสำฤทธิ์ค่ะนะคะดีคืออะไรคะดีก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีดังนั้นที่ไม่ใช่คืออะไรคะคืององูค่ะนะคะคืององูดังนั้นจำไว้นะคะมาตรฐานทางจริยธรรมมี7ประการมั่นซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีมั่นซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีดังนั้นครูคะการอ่านหนังสือที่ดีต้องสร้าง keyword คำแต่การสร้าง keyword คำที่ดีครูจะต้องสามารถอธิบายขยายความได้ด้วยไม่ใช่ไปจำแต่ keyword เข้ามาแต่ไม่สามารถอธิบายได้โดยเฉพาะข้อสอบเนี่ยเขาชอบหลอกเรานะคะดังนั้นนะคะต้องระวังให้ดีอย่าตกม้าตายนะคะต่อไปนะคะไปดูข้อที่5ให้ใครมีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบครูคะในข้อนี้ นะคะครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ ใครจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ มั่นซื่อตัดรวมฤทธิ์ทำดีนะคะโอเค เยี่ยมมาก ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูติ๊กด้วยนะคะเปิดการมองเห็นให้ด้วยเนาะนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจสานฝันฉันอยากเป็นครูบายครูติ๊กติวสอบด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ ใช้ในการส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่น้องคนสอบครูนะคะ เพจนี้มีแต่ความปรารถนาดีให้กับพี่น้องคนสอบครูทุกท่านดังนั้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะโอเคเนาะ สำหรับในข้อที่5นะคะคุณครูคะเขาให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลค่ะของหน่วยงานรัฐนะคะมีหน้าที่ในการจัดทำประมวลจริยธรรมนะคะซึ่งในข้อนี้นะคะคุณครูคะถ้าองค์กรใดนะคะในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่ไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบนะคะเขาก็จะให้องค์กรที่เป็นคณะรัฐมนตรีนะคะจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการการเมืองนะคะแล้วก็สภากลาโหมนะคะก็จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการทหารนะคะแล้วก็ข้าราชการ พลเรือนนะคะฝ่ายกลาโหมเนาะแล้วก็ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะคะก็จะจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับผู้บริหารแล้วก็พนักงานที่อยู่ในรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็จะเป็นคณะกรรมการพัฒนาและ ส่งเสริมองค์การ มหาชนนะคะจัดทำ สำหรับผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานใน งานมหาชนนะคะโอเคเนาะดังนั้นถ้าเป็นครูเราก็คือใครคะก็คือกคศค่ะเป็นคนจัดทำกคศคือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูดังนั้นถ้าข้อสอบถามว่า ใครเป็นคนจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลก็คือกคศนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อขอไข่นะคะโอเคเนาะข้อสอบอาจจะออกได้ โอเคนะ อ่ะไปนะผ่านนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูคะไปต่อนะคะไปดูในข้อที่6ในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบให้ใครจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับผู้บริหารเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานในองค์การมหาชนอุ๊ยบอกไปเมื่อกี้เลยนะคะดังนั้นข้อที่6ตอบอะไรคะได้คำตอบแล้วเจือดจาดมาเลยค่ะ สวัสดีคุณครูทั้ง290คนนะคะขอบคุณมากๆเลยใครกดไลค์กดแชร์ขอให้สอบติดนะคะสาธุ99ได้บรรจุด้วยนะคะภายในรอบนี้เลยนะคะ เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่คะคุณครูคะประมาณเดือนนิดๆเดือนหนึ่งนะคะดังนั้นนะคะมา ร่วมกันนะคะฝึกกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่าครูติ๊กติวสอบนะคะ เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปให้นะคะ 2 คลิปเลยเนาะนะคะ เมื่อคืนว่าจะลงแล้วนะคะ ลืมนะคะ จนคุณครูได้มาตามใน Facebook ส่วนตัวครูติ๊กครับ ลงได้อีกหรือยังครับนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูคะในส่วนของถ้าเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะคะ เขาก็จะให้ คณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชนสำหรับผู้บริหารเจ้าหน้าที่และคนที่ปฏิบัติงานในองค์การมหาชนตอบช้อยข้ององู ตอบช้อยข้ององูนะคะ โอเคนะ ต่อไปค่ะคุณครูคะไปต่อนะคะ ไปดูในข้อที่ 7 ค่ะ ในกรณีที่มีปัญหาว่าองค์กรใดเป็นผู้จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทใด ใครเป็นผู้วินิจฉัย ใครเป็นคนวินิจฉัยคะคุณครูคะ สำหรับประมวลจริยธรรม ประมวลจริยธรรมครูติ๊กสรุปให้ดังนี้ ผู้ที่กำหนดประมวลจริยธรรมก็คือกทจ.ส่วนคนที่จัดทำก็คือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของหน่วยงานนั้นๆนะคะ ดังนั้นในข้อที่ 6 แล้วในกรณีที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยมีปัญหาว่าใครจะเป็นคนจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ ใครเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัย ใครเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยคะคุณครูคะ ได้คำตอบคอมเมนต์มาเลยค่ะ ข้อที่ 7 ตอบอะไรคะ นะคะก็คือมทจ.มทจ.เป็นหยังบาทเนี่ยนะคะมทจ.ก็คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะ บางคนยังไม่รู้นะคะมทจ.คืออะไรนะคะดีนะคะมทจ.ก็คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมตอบช้อยข้อขอไข่นะคะ ต่อไปค่ะคุณครูคะมาดูข้อที่ 8 ค่ะมทจ.ย่อมาจากอะไร ข้อที่ 8 ครูได้คำตอบแล้วจวดจ้าดกันเข้ามาได้เลยค่ะ มทมมกจมกจมกมจค่ะกมจนะคะครูติ๊กพูดผิดกมจค่ะนั่นเป็นบอกเนี่ยนะกมจนะคะคืออะไรคะกมจเมื่อกี้ครูติ๊กพูดว่าอะไรจำไม่ได้นะคะมกจกมจ กมจค่ะคุณครูคะกมจย่อมาจากคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมตอบช้อยข้อกอไก่ค่ะนะคะกมจนะคะมีแต่มกจนะคะกมจต่อไปค่ะคุณครูคะไปต่อค่ะไปดูข้อที่ 9 คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมคณะหนึ่งประกอบด้วยใครเป็นประธานสำหรับคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมจะมีจำนวนไม่เกิน13คนนะคะและมีใครเป็นประธานคะได้คำตอบแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะใครเป็นประธานคะคุณครูคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูติ๊กพูดถึงกมจ.เมื่อไหร่ครูติ๊กจะชอบพูดมกจ.นะ <laughs> จะชอบพูดผิดนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรคะคุณครูคะกมจ.ค่ะกมจ.คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกซึ่งนายกมอบหมายดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะดังนั้นข้อนี้ตอบนายกก็ถูกรองนายกก็ถูกตอบคอควายค่ะตอบคอควายค่ะนะคะและสำหรับคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมมีได้ไม่เกิน13คนโดยมีเลขากพนะคะเป็นกรรมการและเลขานุการเนาะนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูคะมาดูข้อที่10ค่ะข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะครูคะในข้อที่10ค่ะนะคะครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยในข้อที่10นะคะ เครียดไหมคะคุณครูคะเครียดไหมคะใกล้สอบแล้ว โทรศัพท์รวนแล้วค่ะกดไม่ได้นะคะดูคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะคะ โอ้โหขอบคุณดาว10ดวงนะคะขอบพระคุณค่ะน่ารักมากๆนะคะเป็น FC หมอลำหรือเปล่าคะที่มีดาวเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนาะนะ FC หมอลำจะมีดาวนะคะนานๆทีครูคะเปิดเพจมา1ปีเพิ่งมีดาว10ดวงนะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคนะใครไม่มีดาวก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะคุณครูคะไม่ต้องไปซื้อนะคะเปลืองตังค์นะคะเอาไว้ติวดีกว่านะคะ สำหรับในข้อที่10นะคะคุณครูคะข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะคะแล้วก็มีเลขากพ.เป็นกรรมการและเลขานุการถูกไหมคะงองูถูกนะคะกรรมการโดยตำแหน่งมีทั้งหมด5คนนะคะกรรมการโดยตำแหน่งมี5คนนะคะแล้วก็รองประธานเป็นผู้แทนข้าราชการพลเรือนที่ได้รับมอบหมายถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็ผู้ทรงมีไม่เกิน5คนค่ะไม่ใช่3คนดังนั้นตอบช้อยข้อคอควายนะตอบช้อยข้อคอควายสอยดาวได้บ่คะ นะคะสอยดาวเชิญวัดเลยค่ะต่อไปนะคะคุณครูคะ ใครไม่มีดาวไม่ต้องแบบโอ้ยเขาส่งดาวฉันส่งด้วยนะคะไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะ คุณครูคะไปดูข้อที่11ค่ะขอแค่ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ครูติ๊กก็พอนะ คุณครูคะผู้ทรงต้องไม่เกิน5คนถูกต้องค่ะ ให้ใครมีหน้าที่ปฏิบัติงานธุรการงานประชุมงานวิชาการนะคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้แก่กมจ.และคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานตั้ง ที่แต่งตั้งโดยกมจ.ค่ะครูคะใครคะ ครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ ดาวมีไว้เบิงอ่ะโอเคนะคะ ครูคะถ้าเป็นเกี่ยวกับงานธุรการงานธุรการก็ต้องเป็นเลขาใช่ไหมคะเลขาก็จะเป็นอะไรคะเลขาธิการกพตอบกไก่ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูคะไปต่อค่ะ ข้อใดนะคะไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะและไม่มีลักษณะต้องห้ามของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสำหรับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรามีได้ไม่เกิน 5 คนนะคะ แล้วก็มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 3 ปี โดยที่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 วาระ หรือพูดง่ายๆ เป็นติดต่อกันได้ไม่เกิน 6 ปีนะคะ โอเคเนาะดังนั้นนะคะคุณครูคะคุณสมบัติของเขานะคะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอ่ะครูคะได้คำตอบคอมเมนต์มาเลย คุณสมบัติต้องมี สัญชาติไทยนะคะ แล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 45 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ ต้องไม่เคยรับโทษจำคุกหรือศาลพิพากษาให้ถึงที่สุดนะคะ เว้นแต่ความผิดที่กระทำโดยประมาทยกตัวอย่างเช่นการขับรถชนคนตายนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะครูคะตอบงองูค่ะนะคะจวดจ้าดไปเลยนะคะ อะไรที่ถูกทุกข้อนะคะ มักจะตอบใช่ไหมคะนะคะ แต่ข้อสอบจริงอย่าไปหาทำนะคะอ่ะคุณครูคะไปค่ะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปีค่ะ ในข้อที่ 13 ค่ะ ครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ บอกไปเมื่อกี้ค่ะ คุณครูคะบอกไปเมื่อกี้ค่ะนะคะ ครูติ๊กคะหนูเป็นความจำปาทองค่ะ ครูคะบอกไปเมื่อกี้ลืมแล้วค่ะนะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละเท่าไหร่คะครูคะคราวละ 3 ปีนะคะ ติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 วาระ ดังนั้นตอบช้อยข้อขอไข่ค่ะนะคะ ขอไข่นะคะ ตอบข้อขอไข่นะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 14 ค่ะ สำหรับข้อที่ 14 ค่ะ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ครูคะ ในข้อที่ 13 ค่ะ ในข้อที่ 14 ค่ะ ครูได้คำตอบแล้วจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยค่ะ ตอบอะไรคะ ตอบค่ะนะคะ ใครไม่ตอบขอให้เป็นได้แค่คนคุยนะคะ คุณครูคะ <laughs> ครูติ๊กค่ะหนูเป็นคนคุยค่ะ คุยอยู่คนเดียวค่ะนะคะ อันนั้นเรียกว่าบ้านะคะ อ่ะในข้อที่ 14 ค่ะ ได้คำตอบแล้วคอมเมนต์มาเลยนะคะ ข้อนี้นะคะคุณครูคะถ้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ครูคะผู้ทรงคุณวุฒิติดต่อกันได้ไม่เกินกี่วาระคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะคุณครูคะติดต่อกันได้ไม่เกิน2วาระนะคะติดต่อกันได้ไม่เกิน2วาระนะคะดังนั้นข้อนี้ครูตอบอะไรคะคุณครูคะ พ้นจากตำแหน่งในกรณีที่คะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะคะของเท่าที่มีอยู่นะคะไม่ใช่2ใน3นะผิดนะดังนั้นขอไข่กับคอควายผิดตอบช้อยข้ององูโอเคนะครูต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะอันนี้นะคะพ้นจากตำแหน่งนะคะตามวาระอาจได้รับการแต่งตั้งอีกถูกต้องนะคะแต่เขาถามหาข้อไม่ถูกตอบงองูนะคะ ต่อไปข้อที่15ค่ะคุณครูคะข้อที่15นะคะเรามาดูกันนะคะข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกมจ.กมจ.คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมค่ะครูคะอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะข้อใดไม่ถูกต้องครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ ครูคะข้อนี้ตอบอะไรคะสำหรับข้อนี้นะคะคุณครูคะอำนาจหน้าที่ของกมจ.เนี่ยมันจะมีทั้งหมด7ข้อนะคะข้อแรกเลยนะคะครูจิ๊กจะพูดถึงเฉพาะประเด็นที่สำคัญเนาะนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือจะเสนอแนะและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพวกนโยบายนะคะเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมเสนอต่อใครคะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยหลักๆเลยการเสนอทั้งหมดจะเป็นการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็2ค่ะมีการกำกับติดตามการประเมินผลการดำเนินงาน ตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะแล้วก็มีการเสนอเพิ่มพูนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมโดยเสนอต่อใครคะคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีอำนาจในการตีความวินิจฉัยจาก ปัญหาที่เกิดจากพรบนี้ดังนั้นสิ่งที่ครูติ๊กกำลังจะบอกว่าเฮ้ยการเสนอของกมจ.เนี่ยนะคะเขาจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีไม่ใช่เสนอต่อนายกรัฐมนตรีค่ะนะคะดังนั้นข้อนี้ที่ผิดคือข้อคอควายโอเคเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นข้อสอบในส่วนของวิชาข้าราชการที่ดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนสอบครูทุกท่านนะคะ คุณครูคะ ฝากนะคะ ตารางติวนะคะนี่คือตารางติวของเรานะคะขออนุญาตให้ดูนะคะในกลุ่มติวออนไลน์ครูคะตอนนี้นะคะครูติ๊กให้คอนเซปต์ติวจนตาสวดค่ะตั้งแต่6โมงยัน4ทุ่มนะคะทุกวันเลยนะคะแล้วก็กลุ่มลายแทงข้อสอบนะคะก็ติวเหมือนตาสวดเหมือนกันเนาะตั้งแต่6โมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะคะดังนั้นคุณครูคะใครที่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วคุณครูคะครูติ๊กอยากจะให้มาติวด้วยกันนะคะเพื่ออนาคตของพวกเราเพราะว่าทีมวิทยากรของเราครูติ๊กบอกเลยว่าเน้นๆคุณภาพทั้งนั้นนะคะ จุดแรกเลยนะคะของการเป็นวิทยากรของเรานะคะก็คือสอบบรรจุได้ลำดับที่1นั่นหมายความว่าคุณครูทุกท่านนะคะมีประสบการณ์ในการสอบทั้งสิ้นนะคะก็ฝากคุณครูทุกท่านเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มติวออนไลน์นะคะตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นเดียวคือไปดาวน์โหลดเอกสารในกลุ่มนะคะในราคา690 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์แทงข้อสอบตอนนี้แบนเนอร์ก็ยังไม่เสร็จค่ะนะสั่งให้ทีมงานทำไปแล้วนะคะแบนเนอร์เสร็จเมื่อไหร่นะคะกลุ่มไลน์แทงข้อสอบของเราครูจะได้ฝึกข้อสอบตลอดชีพและที่สำคัญก่อนสอบ5วันสุดท้ายคุณครูจะได้ติวคืนหมาหอน นี่คือตารางติวคืนหมาหอนของเราติวตั้งแต่ 6 โมงครึ่งยันเที่ยงคืนนะคะดังนั้นในช่วงนี้ใครก็ตามห้ามดึงติวเตอร์เราไปไหนทั้งนั้นนะคะคุณครูคะดังนั้นนะคะในคอร์สติวออนไลน์ถ้าครูสมัครคอร์สติวออนไลน์ครูจะได้คอร์สไลน์แทงข้อสอบโดยอัตโนมัตินะก็คือ690 บาทติวเนื้อหาแบบละเอียดตะลุยข้อสอบอันนี้คือตะลุยข้อสอบทั้งหมดนะคะตะลุยข้อสอบนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่18อันนี้ตะลุยในกลุ่มติวออนไลน์แล้วก็วันที่19ถึงวันที่23เราจะ move ไปติวคืนหมาหอนในกลุ่มลายแทงข้อสอบดังนั้นคุณครูคะการติวของเราเข้มข้นมากๆนะตอนนี้ก็เข้มข้นนะคะใครที่สมัครคอร์สติวออนไลน์690 บาทครูจะได้กลุ่มลายแทงข้อสอบโดยอัตโนมัติแต่ถ้าใครสมัครลายแทงข้อสอบแล้วมาสมัครกลุ่มติวออนไลน์ทีหลังครูก็จะต้องเสียในราคา690 บาทเช่นเดิมนะคะดังนั้นคุณครูคะครูติ๊กหลายๆคนสมัครคอร์สลายแทงพอไปเจอข้อสอบลายแทงเป็นไงคะกลับมาสมัครคอร์สติวออนไลน์เหมือนเดิมนะคะก็ราคา 90 บาทเหมือนเดิมนะคะหนังสือหมดทุกเล่มไม่เหลือแม้แต่เศษหนึ่งนะคะหมดจริงๆนะคะแล้วก็ส่งให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้สั่งผลิตเพิ่มแล้วนะคะดังนั้นมีคอร์สเดียวคือโหลดเอกสารเท่านั้นนะคะดังนั้นใครที่สนใจเนาะคุณครูสามารถทัก inbox เพจได้เลยนะคะแล้วก็ในช่องทาง YouTube แอดไลน์ครูติ๊กได้เลยนะคะเข้ามาสมัครเนาะนะคะซึ่ง วิทยากรของเราเอกสารจัดเต็มเลยนะคะแล้วก็การติวของเราเนี่ยเข้มข้นติวเนื้อหาแบบละเอียดละเอียดจริงๆนะคะแล้วก็มีความรอบรู้ในส่วนของการยุบสภาการเลือกตั้งนะคะเกี่ยวกับการเมืองนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของแผนการศึกษาแห่งชาตินโยบายยุทธศาสตร์จุดเน้นนะคะอันนี้เอามาติวหมดเลยแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและเศรษฐกิจฉบับที่13นะก็ครบหมดเลยนะแล้วก็ส่วนในส่วนเนื้อหาครบหมดเช่นเดียวกันยกเว้นวิชาเอกวิชาเอกไม่ได้ติวนะคะโอเคเนาะใครสนใจ ทักมาได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่นะคะวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะก็ขอให้ครูทุกท่านสอบติดและได้บรรจุนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ